นายกอบจเนี่ยคือคุมทั้งทั้งจังหวัด
โอเค
คือว่าเอาว่าเหมือนถ้าสสบางเขตเนี่ยยกตัวอย่างยกตัวอย่างอุบลนะ
ครับ
มีสิบเอ็ดคนสสเนี่ยถ้าเมื่อนายกอบจเป็นของเพื่อไทยเนี่ยการทำงานประสานพื้นที่มันดี
อ๋อ
การดูแลประชาชนดีบางจังหวัดสสเราอย่างยกตัวอย่างเอาเชียงใหม่แล้วกันเชียงใหม่เคยตอนนี้มีสิบหายไปแปดเหลือสอง <laughs> ทีนี้ใครจะไปใครจะไปประสานตรงนั้นล่ะเมื่อมีนายกอบจเกิดขึ้นเนี่ยการประสานงานก็ไร้รอยต่อขึ้นถ้านายกอบจอยู่สี่ปีถูกไหมการเลือกตั้งอีกสองปีครึ่งปีเจ็ดสิบเนี่ย
อ๋อประสานงาน กัน ครับ เออใช่
อ่าทีนี้ถามว่ามีผลกับมีผลดีกับกับรัฐบาลสมมติว่ากับพรรคการเมืองนั้นๆไหมล่ะ
มันคาบเกี่ยวกัน ครับ อ่า
ก็มีผลมีเชื่อมโยงกันนะครับคือตอบโจทย์ว่าการที่ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนในจังหวัดไหนก็แล้วแต่มีนายกอบจก็สามารถใช้กรอบกฎหมายนโยบายงบประมาณไปช่วยเหลือแล้วก็สามารถประสานกับรัฐบาลกลางได้ประสานเสนองบประมาณผ่านสภาได้
เชื่อมโยงกัน โอเค ครับ ครับ
อันนี้มันจะเกิดประโยชน์สูงสุดบางครั้งบางบางอย่างนโยบายใหญ่ๆเนี่ยเช่นโครงการใหญ่ๆก็เสนอผ่านรัฐบาลได้ถ้าคนในพรรคเดียวกันคุยกันง่าย